สวัสดีครับผม Meteor Channel นะครับ อาจจะมีแหลกๆกระตุกนิดหน่อย หรือว่าเสียงเป็นอะไรก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้มันเป็น EP 2 นะ ที่จะมาแก้ไขปัญหาผู้คนทั้งหลายนะฮะ โอเค เดี๋ยวเมาส์เป็นแล้ว เมาส์กระพริบ โอเค กินขี้ เด้ากัน อันนี้ต่างหากเด้ากัน ไอ้นี่ ไม่รู้ละ ช่างมัน นอกเรื่อง โอเค งงมาก แต่ทำได้แล้ว ตอนสอนมายังก็เรียกร้อง ก็ทำอยู่นี่ไง ครับ ตอนที่นายเรื่องนะ อันนี้แก้ไขไปเรียบร้อย เขาเข้าใจแล้ว โอเค รอ EP 2 อยู่รีบเลยสอนดีมากอ่ะ โอ้ยเยี่ยม แต่ผมงงตอนลงโค้ดมาก เลย เอ้ย มาก ไม่บอกเลยต้องทำไงบ้าง อธิบายหน่อย โอเค เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนลงโค้ดตูก็อธิบายนะเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวเรานี่แก้ปัญหาของไอ้เจ้าคนนี้ก่อนนะฮะ ชื่อ พัทราพงษ์ Channel CH เนี่ย นาย เราใช้ map ทำไปแล้ว แต่เข้ามาอีกที map ไม่โหลดอ่ะ ทำไงดี map ไม่โหลดนะฮะ อาจจะเกี่ยวกับที่คุณลง mod ในเกมหรือเปล่า ถ้าลง mod หรือว่าอะไร หรือว่า skin อะไรพวกนี้มากมายเกินไปจะทำให้ map หายนะฮะ แต่ map ที่ได้มาก็คือใช้ได้นะครับ แต่ map หาย หรือไม่ ถ้าตอนที่คุณใส่โค้ดไป คุณอาจจะใส่โค้ดผิดนะครับ เช่น ที่คุณ create มันออกมาเป็น create dynamic object เนี่ย ใครที่ create dynamic object มาแบบผม แล้วคุณไม่ได้ดูในตัวสคริปต์ของคุณเลย ว่าในตัวสคริปต์ของคุณอ่ะ อาจจะเป็นคำว่า create object อย่างเดียวก็ได้ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบเดียวกับผม เพราะแบบเดียวกับผมมันเป็นสคริปต์ dynamic นะฮะ สคริปต์ dynamic มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากอะ เนี่ย แต่ create object เนี่ย แต่ถ้าคุณอยากได้แบบคุณคืนขี้เกียจไป render ซ้ำนะฮะ คุณก็แค่ลบไอ้คำว่า dynamic object ออกนะฮะ โดยการ copy มันนะฮะ ไปที่โปรแกรมบ้าบออะไรของแม่งอะ แล้วนั้นก็กด Ctrl F แล้วนั้นก็เพจนี้ไป แล้วก็ไปดัดแปลงไอ้ตรง channel ที่เขียนว่า replace นะฮะ ดัดแปลงเพจไอ้คำนี้ลงไป แล้วนั้นกด enter ลงอ่ะ แล้วนั้นก็ใส่แม่งเข้าไป ใส่แบบลบคำนี้ออกไปในช่องข้างล่างนะครับเนี่ย ให้มันเหลือเป็นแค่นี้ จบ ไอ้สัส นะ หวังว่าคงจะเข้าใจอ่ะ แหม โอเคนะ นะอันนี้ก็แก้ไขไว้เรียบร้อยแล้ว ไอ้นี่ก็ มาเดี๋ยวจะมาอธิบายให้มันฟัง ตอนไหนวะ ไม่บอกกันสักคำ แล้วตูจะไปรู้ไหมเนี่ย เราจะไม่ มานั่งดูอย่างนี้ฮะตอนลงโค้ดใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะกอไว้ให้ดูตอนผมกำลัง render เลยนะฮะ
Channel นะครับ
จะอธิบายที่ตรงนั้นเลยนะฮะ
พอใส่
ใครดูภาพแหลกๆก็ขออภัยนะฮะ
show code แล้วก็เลือกเอาโค้ดไหน
ไม่ต้องพูดหรอกเนี่ยครับพอมาถึงตรงนี้นะครับให้คุณอยากมีช่องไอ้อย่างนี้คือคำว่า show code ครับพอคำว่า show code มาใช่ไหมครับนี่เลยครับไอ้ตรงนี้ครับสำคัญนี่ตรงนี้เลยเลือกตรงเนี้ย ถ้าของคุณเป็น create object คุณก็เลือก create object ครับแต่ของผมเป็น dynamic ผมก็ต้องเลือกอันนี้ครับไม่จำเป็นต้องมาเลือกเหมือนกันนะครับ โอเคเนี่ยผมเลือกไอ้นี้นะครับมันก็คือ create dynamic object นะฮะมันคือเฉพาะสคริปต์ของผมอ่ะมันแล้วแต่สคริปต์อ่ะ เข้าใจนะ เนี่ยของผมเป็น dynamic ผมต้องคลิกคำว่า
นี้
dynamic แล้วมันก็จะเปลี่ยนมาคำว่า
create
create dynamic object
object
จบไหม
ลงไป
แล้วพอไปใส่มาเดี๋ยวจะอธิบายแม่งเรียงข้อความเลย
อาจจะค้างไม่ต้องตกใจครับปล่อยมันไป
อ๋อ เร็วๆ เนี่ยดูเปียโนไอเปียโนอ่ะเนี่ย
น่าจะไม่เป็น
พอเปิดเปียโนขึ้นมาใช่ไหม
เปิด
เนี่ยกดเปิดไฟเชี่ยนี่ขึ้นมาเปิดสคริปต์ของมึงสิไอ้สัส เปิดดิโว้ย อ้าวยังไม่เปิดอีก สัตว์คอมช้ากากเชี่ย เปิดดิ เปิด แล้วงั้นก็เลือกสคริปต์ของมึง ไอ้สัส
สคริปต์นี้ของผม error
แล้วกด Ctrl F ดิ
มันใช้ได้จริงที่เรา
กดดิ เนี่ยกด Ctrl F กดดิกดยังไม่กดเลยเนี่ยเห็นไหมพอกดมามึงก็กดดิไอ้สัส
โอเค
กด Ctrl F ไปดิ
แค่นี้ก็น่าเจอ นี่ฮะ
มึงรู้ไหมกูต้องมานั่งเปลี่ยนขนาดไหน
ตามไว้เลยฮะ
ไอ้สัส
สามารถ
ไอ้รีเพจกูพูดผิดกูขอโทษ มันอยู่ไหนวะ เนี่ยมันอยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่แถวๆนี้ครับให้เลือกเป็นมันจะมีคำว่า replace อยู่ลองชี้ๆไปนะโอเคเลือกคำว่า
เพิ่ม
replace แล้วคุณก็เนี่ยเห็นไหมของผมเป็น dynamic นะฮะ
จะเอาไว้ตรงนี้
เออ แล้วก็ไอตอน render ไม่ต้องตกใจ ไม่ใช่ไอตอน compile เชี่ยอะไรสักอย่างไม่ต้องตกใจนะนี่การคลุมดำครับ กดคลิกซ้ายข้างล่างครับ เลื่อนขึ้นมาข้างบนกด shift ค้างแล้วกดคลิกที่เป้าหมายที่คุณต้องการนะครับ แล้วกด tab ทีนึงมันก็จะเข้าที่อย่างนี้ครับแล้วพอกด compile แล้วนะฮะ
Error มันมี error ตรงนี้ไม่มีขึ้น error แน่นอน
เมื่อคุณ ถ้าสมมติมี error ครับแต่พอดีว่าสคริปต์ของผมมันมี
ไม่ขึ้น
error แล้วครับ แต่ว่าไอไฟล์ object นี่มันไม่เป็น error นะ โอเคไหม
ถ้ามันมีคำ error
มันไม่เป็น error แน่นอนครับผม
แต่ถ้ามันมีคำว่า error
ไฟล์แต่ว่าไอสคริปต์ของผมนี่แหละครับที่มันมี error นะฮะ มันไม่เกี่ยวกันครับนี่เป็นแค่สคริปต์ทดลองนะครับกอปูนครับ แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุน ช่วยบริจาคคนจนเปิดเซิร์ฟนะฮะ <laughs> ก็เข้ามาได้ที่เว็บนี้ครับผม GTA blah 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 n a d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  มีให้โหลดตัวเกมกับตัวมีโหลดตัวเกมกับตัวเข้าเซิร์ฟตรงนี้นะครับ Donate ก็นี่ครับ พิมพ์ชื่อ ID คุณในเกมที่คุณกล่าวว่าคุณจะตั้งนะครับ พิมพ์ส่งมาผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ให้อะไรดีวะ ดูก่อน โอ้ ใครที่ donate มานะครับ ผมจะให้ แก๊งมันดีไหมวะ ใครบริจาคมาแล้วแต่ทานนะฮะ ผมจะดู ว่าใครจะได้อะไรนะฮะ ใครจ่ายเยอะก็ได้ของเทพอะ ใครจ่ายน้อยก็ไม่ ก็ได้เชแท็กอะ เออนะ เชแท็ก ถ้าอยากเห็นสิ่งเทพๆในเกม ในเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ ขอแนะนำให้โหลดเป็นตัวเกมของผมไปนะครับ เพราะว่าถ้าโหลดตัวเกมของคุณนะครับ คุณจะมองไม่เห็นเชแท็กครับ จบนะ <laughs> โอเคนะครับเนี่ย แค่มาที่ช่อง Donate ครับ อันดับหนึ่งมาช่อง Donate ครับ เอ้ย เข้าเว็บก่อน เข้าเว็บ มาที่ช่อง เข้าเว็บ เข้าเว็บมาครับ เข้าไปที่ช่อง Donate ครับ พิมพ์ item name item name นะฮะ ให้เขียนไปว่า เซิร์ฟเวอร์นะครับ เขียนคำว่าเซิร์ฟเวอร์ครับ แล้วก็ใส่รหัสบัตร True Money 13 14 หลักอะไรก็เรื่องมัน เนี่ย ใส่เข้าไป แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์จะใส่เป็นเบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์พี่ย่าป้านะอาอะไรก็ใส่ไป แล้วก็ชื่อในเกมนะครับสำคัญนะฮะ ขอบอกก่อน โอเค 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 แซด แล้วกดซื้อ เนี่ย อะไรยืนยันรายการไปนะครับ แล้วผมจะไปเช็คเองนะฮะ โอเคนะครับ ฝากด้วยครับสำหรับเว็บนี้นะ เว็บเนี้ย เอาเฉพาะตรงนี้นะ ก็ปีไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ลงในคลิป โอเคครับ หรือไม่ หากปัญหายากนักนะครับ พิมพ์ใน Google ครับ พิมพ์ใน Google นะครับ Google ตอนนี้อย่าเพิ่ง donate มาเลย donate เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะฮะ จะเป็นกิจกรรมแล้วกันนะ <laughs> โอเค พิมพ์คำว่า GTA ขีด Devil Deeper อย่างนี้นะฮะ นี่ครับ นี่ Devil Deeper GTA อ๋อ <laughs> เฮ้ย โทษที โทษที เฮ้ย อันนี้ มันอันนี้ป่ะ ลืมไว้นี้แม่งโผล่มา มันคือนี้ครับ มันคือผมไปเล่นเกม Xshot Online ครับ นี่ก็คือเฟซนะฮะ เฟซอีกเฟซหนึ่งของผมนะ ของใครวะ เอ้ย ของพี่ผมไม่เกี่ยว นี่ครับ แอดมินผมเติมอะไรเนี่ย อันนี้อันเก่านะฮะ ไม่เกี่ยว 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 นี่ อะไรปัญหาเข้า อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผม อะไรอะ อะไรช่างแม่ง อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ มันตอนนั้นเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สคริปต์มันเสียฮะ ตอนนี้มีสคริปต์ใหม่แล้วครับ ซื้อของอะไรได้เรียบร้อยนะฮะ ไม่เกี่ยว เฮ้ย ตอนนี้อย่าเพิ่ง donate นะฮะ ถ้า donate มาผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอจัดกิจกรรมนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ โอเคครับ มีปัญหาอะไรขอโทษนะครับ ขอบคุณครับ